มาถึงคุณกมลรัตน์บ้างคุณกมลรัตน์ครั้งที่แล้วมาคุยกันเป็น รูมาตอยด์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเล่าอาการให้อีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับว่าตอนนั้นก่อนมาคุยกันเนี่ย
ค่ะ อืม ได้ค่ะคือจะปวดมากปวดข้อไล่หมดเลยที่เป็นข้อตั้งแต่คอถึงเท้าอะค่ะ
ตรงไหนที่มีกระดูกตรงไหนที่มีข้อต่อ
ที่เป็นข้อต่อใช่ค่ะ
ปวดหมดเลย
ปวดหมดเลย
บวมไหมฮะ
ไม่บวมนะคะแต่ปวดแบบเห็นดาวเลยค่ะขยับตัวไม่ได้นอนได้อย่างเดียวคือจะเข้าห้องน้ำนี่ต้องอุ้มอะค่ะ
คือมันนึกอยากจะปวดก็ปวด
ปวดตลอดเวลาค่ะ
โอ้โห
ปวดแบบขยับไม่ได้นอนจะพลิกนี่ก็ไม่ได้ต้องให้ลูกแบบพลิกให้อะค่ะกึ่งกึ่งอัมพาตนะคะ
เห็นบอกว่าจะนอนหมอนเนี่ยต้องเอามือจิกหัวตัวเองใช่ไหมผมจำได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ยกขึ้นเนี่ย
คืออยากจะพลิกไงฮะแต่แบบก็ไม่อยากจะเรียกแบบก็จะช่วยตัวเองก็พยายามที่จะยกแบบปกติไม่ได้ก็เลยเอามือจิกผมตัวเองเพื่อที่จะพลิกบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ฮะ
ด้วยความปวด
เออเออ
ค่ะ
แล้วไปหาหมอก็ไม่หาย
ไม่หายค่ะก็คือทานยานี่ทานยามาตลอดนะคะแต่มีความรู้สึกว่าพอเราทานสเตียรอยด์ตัวจะบวมอะค่ะจะแบบรู้สึกเองแบบส่องกระจกไปโอ้หน้าเราแปลกมากคือจะบวมน้ำหนักจะขึ้นเกือบ70อะค่ะ
อืม อืมอืม
จาก 40จาก40 50ต้นๆน่ะนะคะ
อืม
ก็ขึ้นไปเยอะมากก็คือรับตัวเองไม่ได้ก็เลยหยุดไปอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวผมวนกลับไปที่อาจารย์นำไพสักครู่หนึ่งนะฮะสเตียรอยด์จริงๆถือเป็นยาใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะเป็นยาคือเป็นยาต้านการอักเสบนั่นนะคะเพราะว่ารูมาตอยด์ก็คือโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ อืม
นะฮะซึ่ง ถ้ามันเป็นเนี่ยมันจะเป็นทั้งสองข้างเช่นถ้าปวดเข่าซ้ายก็ปวดเข่าขวาปวดไหล่ซ้ายก็ปวดไหล่ขวาคือมันจะ
อืม คู่กัน
คู่กันอยู่ตลอดนะแต่บางคนก็จะปวดทั้งตัวทุกข้อข้ออยู่ตรงไหนปวดได้หมดเลย
ครับ ครับ
อันนี้สาเหตุก็มาจากที่ว่า ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานผิดพลาด
อืม
ก็คือไปมองว่า อะไรไม่รู้ที่อยู่บริเวณข้อต่อเนี่ยมันเป็นศัตรูตัวร้ายเพราะฉะนั้นมันต้องไปจัดการอันนี้มันก็เลยก่อให้เกิดการอักเสบขึ้นมามันก็จะปวดอาจจะมีไข้ร่วมด้วยอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ศัตรู อืม เสร็จแล้วครั้งที่แล้วมาคุยกับเรา
ค่ะ
ก็ได้ทานบิม
ใช่ค่ะ
ทานสีอะไรครับ
ทานอาทินอกค่ะสีชมพู
สีชมพู
ค่ะ
ทานยังไงต่อวันครับ
ตอนนั้นทานมื้อละ2 เม็ดเช้ากับก่อนนอนค่ะตื่นมาทานเลย
เช้ากับก่อนเนาะ อ่าฮะทานอยู่นานแค่ไหนจนรู้สึกว่าเอ๊ะ
ค่ะ แค่ประมาณเดือนเดียวนะคะ
อืมอืม
เดือนเดียวแต่จะประมาณ4 ขวด
เดือนเดียวประมาณ4 ขวด
ค่ะก็จะทานตั้งใจทานมาก
คืออยากหายว่างั้น
ใช่ค่ะ
แล้วทานอยู่นานแค่ไหนจนรู้สึกว่า
ทานอยู่ที่ทานแคปซูลวันละ หนักๆเนี่ย3 เดือนค่ะ
3 เดือน
ใช่ค่ะ3 เดือนแล้วก็ ลดยาโรงพยาบาลเอง
ลดยาเอง
ใช่ค่ะ
อย่าบอกอาจารย์นำไพนะอาจารย์นำไพโกรธเลยนะฮะ
ลดสเตียรอยด์ลดอะไรที่แก้อักเสบมาก็บอกเพราะว่า
คุณหมอทราบไหมฮะ
ไม่ทราบแต่ไปถามคุณหมอเองไงคะว่าถ้าไม่ปวดไม่ต้องทานใช่ไหมคะ
อืมฮึอืมฮึ
คุณหมอบอกว่าใช่ก็ถือโอกาสเลยไม่ทาน
ก็เลยไม่ทานเลย
ใช่ค่ะ
ทานแค่สีชมพูอย่างเดียว
ทานสีชมพูกับสเตียรอยด์เพราะว่าคุมไว้หน่อยอะค่ะเพราะว่าไม่แน่ใจไม่อยากจะไปนอนแบบอีกไงคะ
อ๋อ
<laughs> คือก็ทานไว้ทราบว่าโอตัวนี้มันแรงนะก็ลดตัวที่อ่อนๆกว่าให้เหลือตอนนี้คือทานสเตียรอยด์คู่กับอาทินอก
คู่กันได้ไหมครับอาจารย์
ที่
อ๋อได้ค่ะเพราะว่า ผลิตภัณฑ์ของเราก็คืออาหารธัญพืชผลไม้ธรรมดานะ
ครับ
ค่ะ
คะ
อืมก็คือเป็นมันไม่ใช่ยาเพราะฉะนั้นมันไม่มีการต้านฤทธิ์กันไม่มีการไป
ใช่ค่ะคือมาครั้งแรกก็ถามอาจารย์แล้วค่ะว่าทานคู่กันได้ก็ทาน
ส่งผลข้างเคียงต่อกัน อ่าฮะ อ้าวสุดท้ายแล้วตอนนี้ร่างกายเป็นยังไงบ้างครับ
ดีค่ะไปเที่ยวน้ำตกปีนเขาอะไรได้ตอน
ยังมีอาการปวดขยับ
<laughs> ไม่มีค่ะ
นอนต้องพลิกเพลิก
ไม่มี ตอนนี้ล่าสุดนี้ก็คือไม่ทานแล้วค่ะสเตียรอยด์บอกคุณหมอว่าดีค่ะไม่ปวดไม่อะไรเลยตอนแรกคือสเตียรอยด์เนี่ยมันจะต้อง ลดทีละครึ่งเม็ด
ครับ
ทานสูงสุดคือเม็ดครึ่งกับยาแก้ปวดอีกประมาณคือมื้อเช้าเนี่ยนะคะต้องประมาณ5
อืม
เม็ดครึ่ง
อืม
นะคะแล้วก็มื้อเย็น2 เม็ด
อืม
แล้วก็วันเช้าวันเสาร์เนี่ยจะต้องมียากดภูมิ
อ่าฮะ
ก็ตัดออกหมดอะค่ะ
โอ
ตอนนี้ก็แบบแข็งใจเองแล้วก็กลับมาตั้งใจทานอะทินอกมากมากขึ้นแบบย้อนไปเหมือนตอนที่ก่อนที่เราจะนั่นนะคะ
้
คือตั้งใจที่ว่าจะทานแค่ตัวนี้ค่ะ
อืม เสร็จแล้วก็คือทุกวันนี้ก็คือไม่ทานยาละ
ไม่ทานค่ะแต่ว่าก็ยังรักษาไปนิดนึงเพราะว่าเราต้องการที่จะติดต่อกับหมอแผนปัจจุบันอยู่อะค่ะก็คือจะต้องมีการตรวจ
อืม
ทุกเดือนหรือทุกเดือนครึ่ง
อืม
ก็จะมีไปแต่ก็บอกคุณหมอไปตรงๆอะค่ะว่ายาตัวนี้เหลือยาตัวนี้เหลือนะคะ
ครับ
แล้วคุณหมอเขาตรวจเลือดทุกเดือนใช่ไหมคะ
อ่ะผลเป็นไงฮะ
ผลก็คือไตดีขึ้นตับดีขึ้น เพราะว่าตอนแรกนี่คุณหมอจะขมวดคิ้วมากเลยเพราะว่าตัวบวมตับไต ก็เรียกว่าไม่ค่อยดีอะค่ะ
มันเดี๋ยวมันจะเสื่อมเอา
ใช่มันจะนั่นไปก็เลยถึงต้องบอกไงคะว่าคุณหมอไม่ตัดยาก็ตัดเอง
คือตับไตไม่มีปัญหา
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องของรูมาตอยด์ค่า
ค่าก็32หรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ก็ไม่ปวดไม่บวมไม่อะไร
ผมไม่รู้ไม่มีความรู้เรื่องค่าตัวนี้เป็นยังไงฮะอาจารย์
มันคือรูมาตอยด์ factor นะคะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งอันนี้เขาจะใช้เป็นตัวคือคนปกติก็มีไม่ใช่ไม่มีนะแต่ว่ามันจะต่ำ
อ๋อ
ใช้เป็นตัวบอกว่าเป็นโรครูมาตอยด์หรือเปล่า
เป็นดัชนี
ค่ะเป็นดัชนี
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ลดลงแล้วแต่ต้องขอชมอย่างหนึ่งที่บอกว่ายังต้องติดต่อกับหมอซึ่งอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่า ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถ้าวันดีคืนดีเราไปเจออะไรบางอย่างแล้วมันเพี้ยนกลับไปกลับมาเนี่ยมันจะต้องมียาที่ไปคุมอาการที่มันเกิดขึ้นอย่าง
อืม
ปัจจุบันทันด่วนอันนั้นนะคะ
ครับ
แล้วยากดภูมินี่จำเป็นไหมคะ
ยากดภูมิตอนนี้ไม่น่าจะจำเป็นยากดภูมิที่ให้เข้าใจว่าเป็นเมโทเทรกเซตเพราะว่าอันนี้เขาจะใช้ในโรครูมาตอยด์จะใช้อาทิตย์ละครั้งหรืออาทิตย์ละ2 ครั้งก็ได้
อาทิตย์ละครั้งแต่4 เม็ดแล้วหนูทานแล้วอาเจียนไงคะหนู
อ๋อทีละ 4 เม็ดเลย
คือเช้าสองเย็นสองพอเช้า2
เออ
เม็ดก็อาเจียนเย็นหนูก็ไม่ทาน
ค่ะ อันนี้มันแล้วแต่หมอเขาจะกำหนดนะคะ
ค่ะ
ครับ
เพราะบางรายเขาก็ให้ทานอาทิตย์ละ2 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
หรือบางทีก็ถ้าอาการหนักๆก็ทานวันเว้นวัน เพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้ยากดภูมิเนื่องจากภูมิของเรามันเพี้ยนใช่ไหมฮะมันไปทำลายตัวเองเพราะฉะนั้นเขาต้องกดมันเอาไว้ไม่ให้มันสร้างขึ้นมาแต่ตอนนี้เนื่องจากบิมไปด้วยบิมก็ไป
ครับ อืม ครับ
ปรับภูมิคุ้มกัน ก็จะไปลดตัวที่มันไม่จำเป็นลงมานะฮะลด TH2 TH2 ลงมา
ครับ
TH2 นี่เป็นตัวที่ไปกระตุ้นให้ B เซลล์สร้างภูมิ
อืม
นั้นถ้า TH2 ลด B เซลล์ก็ไม่สร้างภูมิที่จะไปทำลายตัวเองขึ้นมาเพราะฉะนั้นอาการก็จะดีขึ้นนะฮะ
ครับ อืมครับขอเสียงปรบมือทั้งสองท่านในช่วงนี้ครับขอบคุณมากครับคุณกมลรัตน์